ภิกษุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการ แก่ปฏิคาหก ผู้รับทาน ผู้รับของถวาย สี่ประการเป็นอย่างไรเล่า คือ ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ครั้นให้อายุแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุ อันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้ว ครั้นให้สุขแล้ว ครั้นให้พละแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละ อันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการนี้ แก่ปฏิคาหก ผู้ใดย่อมให้โภชนะ ตามกาลอันควร โดยเคารพ แก่ปฏิคาหกผู้สำรวมแล้ว ผู้บริโภคโภชนะ ที่ผู้อื่นให้ เป็นอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมให้ฐานะสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ และพละ นรชนผู้มีปกติให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มีบริวาร มียศ ในที่ที่ตนเกิดแล้ว